เราจะมาอยู่ที่เขื่อนกันนะครับ นี่เป็นเวทีนะครับ ยิ้มอะไรฮะ หล่อเท่ ก็ตามมากันเลยนะครับ เราจะมาทางลัด เขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ เป็นเขื่อนแสงไฟฟ้านะครับ นั่นแหละแล้วก็ ปกติที่นี่จะมีคนเยอะ จะมีคน เยอะ นั่นแหละครับ แล้วก็เราจะแล้ว เรา แต่ตอนนี้ช่วงโควิดนะครับ คนก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่ แต่นานๆที เราจะได้มา เพราะว่าตอนนี้โควิด สำหรับคลิปนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจริงๆแล้วผมก็อยากให้ช่วงโควิดหายนะครับ แต่ว่าตอนนี้โควิดหายไม่หายนี่แล้วเป็นโควิด เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย